สวัสดีครับ กันกันตถาวรนะครับ วันนี้ผมมีความรู้มาฝากพวกคุณทุกคนกันครับ จากผลงานวิจัยที่ชนะรางวัลโนเบลนะครับ ได้ค้นพบสาเหตุที่ทำให้คนเราแก่ชราลงมาแล้ว นั่นก็คือการหดสั้นลงของเทโลเมียร์นั่นเอง และผมเชื่อว่าคงไม่มีใครในที่นี้อยากจะแก่ลงอย่างแน่นอน เราจะต่อสู้กับกระบวนการเหล่านี้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมได้พาทีม ไอ แมป หรือว่า Icon Medical Advisory Board จากบริษัท The Icon Group นะครับ มาให้ความรู้รวมไปถึงการบอกเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง ให้พวกคุณได้ฟังกันครับ
สวัสดีครับ ผมดรฐานานนท์หิรัญชัยวัน ใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ ดูแลเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพให้กับ The Icon Group ทุกๆ คนเป็นที่ปรึกษานะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทุกตัวของ The Icon Group ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นประธาน ไอ แมป เราจะประกอบไปด้วยคุณหมอเภสัชกรนะครับผมพยาบาล ทีมเทคนิคการแพทย์ทุกๆท่านนะครับผมจะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆคนในการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมอย่างถูกต้องตามหลักทางการแพทย์เลยครับ ในยุคปัจจุบันนี้ทุกคนดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น เพราะทุกคนไม่อยากแก่และไม่อยากเจ็บป่วย ดังนั้นวันนี้เราต้องมารู้จักสาเหตุของการที่ทำให้เราแก่และเจ็บป่วยกันนะครับ สาเหตุที่หนึ่งเลยเกิดจาก ดี เอ็น เอ ถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอนุมูลอิสระจากสภาวะแวดล้อมต่างๆ ที่เข้าไปทำลายในส่วนของ ดี เอ็น เอ ของเรา และเกิดจากการที่เราทานน้ำตาลเนี่ยมากเกินไป อันนี้ก็เป็นสาเหตุของการที่เข้าไปทำลายในส่วนของ ดี เอ็น เอ ของเราเช่นเดียวกัน และสาเหตุที่สองนะครับผมเกิดจากการที่สเต็มเซลล์เนี่ยลดน้อยลงไปเมื่ออายุเพิ่มมากยิ่งขึ้นสเต็มเซลล์ของเราจะลดลงไปเรื่อยๆ สาเหตุที่สามคือการที่เทโลเมียร์ของเรานั้นหดสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับส่วนของปลายโครโมโซมของเราจะมีในส่วนของตัวเทโลเมียร์อยู่ทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เซลล์นั้นถูกทำลายโดยการแบ่งตัวออกไปเรื่อยๆ เป็นสาเหตุนะครับผมที่ทำให้เกิดความแก่ชราในปี สองพันเก้า นะครับได้ค้นพบกลไกป้องกันการถูกทำลายของเทโลเมียร์ซึ่งนวัตกรรมนี้ได้รับนะครับผมรางวัลโนเบลนะครับผมในปี สองพันเก้า ด้วย ดังนั้นวันนี้ถ้าหากว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถป้องกันนะครับผมการหดสั้นลงไปของตัวเทโลเมียร์ได้ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยย้อนกลับมาเป็นวัยหนุ่มสาวได้นั่นเองครับ
ทราบกันแล้วนะคะว่าอะไรที่ทำให้เราแก่ อะไรที่ทำให้เราเสื่อม เรามีวิธีจัดการค่ะ ตัวที่ทำให้เราแก่และเสื่อม มันมาจากเทโลเมียร์ เทโลเมียร์เนี่ยมันอยู่ส่วนปลายของโครโมโซม ทุกครั้งที่มันมีการแบ่งตัว มันจะสั้นลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันจะหยุดการแบ่งตัว นั่นก็หมายความว่าเราจะหยุดการซ่อมแซมตัวเอง จะเข้าสู่วงจรของการแก่และเสื่อมนั่นเองนะคะ มีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแอสทากาลัสซึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้น แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันสั้นลง เราก็จะมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ resveratrol นะคะ resveratrol เนี่ยสกัดมาจากไวน์องุ่น แล้วก็องุ่นสีแดงทั้งลูก resveratrol จะทำงานผ่านยีน ยีนตัวนั้นคือ sirtuin ยีน ปกติจะไม่ออกมาเลยในช่วงชีวิตของคนบางคน เขาจะออกมาก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาวะที่อันตรายมากๆ อย่างเช่น อดอาหารมากๆ เมื่อเขาออกมาแล้วนะคะ เขาจะสร้างโปรตีน ซึ่งสามารถช่วยปกป้องเซลล์จากการอักเสบ จากอนุมูลอิสระโจมตี ทำให้กล้ามเนื้อมีการเผาผลาญดีขึ้น ทำให้ออกกำลังกายได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือสามารถที่จะช่วยควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นด้วย เขามีความสำคัญในการที่จะป้องกันการเกิดมะเร็งและการแพร่กระจายของมะเร็งได้ด้วยค่ะ นอกจากแอสทากาลัสแล้วก็ resveratrol แล้ว ร่างกายก็ควรได้รับมัลติวิตามิน เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C นะคะ เมื่อสารสกัดทั้ง สาม ตัวทำงานร่วมกัน จะช่วยทำให้ร่างกายเราสดชื่น ตื่นตัวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทและสมองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือว่าเราจะต้องดูแลตัวเองด้วยการทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ทานให้เพียงพอ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคเสื่อมและความชราครับ สังเกตไหมครับ วันนี้ถ้าเราไปเจอคนที่อายุสัก แปดเก้าสิบเนี่ยครับ เราจะรู้สึกเลยว่าคนเหล่านั้นเนี่ยคือคนที่มีอายุยืนยาวนะครับ แต่ผมอยากเรียนให้ทราบครับว่าอายุ แปดเก้าสิบ เนี่ยครับจริงๆเนี่ยเราก็แก่ก่อนวัยนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยควรจะมีอายุจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีครับ เขามีการศึกษาวิจัยว่าสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ครับ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยครับ เขาจะดูอายุจาก ดี เอ็น เอ ครับที่มีการงอกสุดท้ายในร่างกายเราครับ ก็คือฟันกรามนั่นเองครับ เขาพบว่าในฟันกรามของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยครับ เราจะออกมาเมื่อตอนอายุเรา ยี่สิบห้า ปีครับ อายุไขนะครับจะเป็นประมาณ ห้า เท่าของฟันกรามเราครับ ฉะนั้นอายุไขเราก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีถูกไหมครับ แต่มันมีสาเหตุมากมายเลยครับ ที่ทำให้อายุไขเราลดลง นั่นคือความเสื่อมในร่างกายเราครับ สาเหตุของความเสื่อมในปัจจุบันเนี่ยครับ หรืออะไรที่ทำให้คนปัจจุบันเนี่ยมีอายุไข ที่สั้นกว่าคนในอดีต เรื่องแรกเลยครับ ปัจจุบันนี้ครับ คนทั่วไปเนี่ยทานแป้งปริมาณมหาศาลครับ ทานเนื้อสัตว์ที่มาจากฟาร์มต่างๆ ที่อาจจะมียานะครับ มีอนุมูลอิสระที่โจมตีเรา สอง ชีวิตเมืองแบบนี้ครับ มันเกิดการสร้างมลภาวะนะครับ และอนุมูลอิสระในร่างกายเราครับ กระบวนการแบบนี้ครับ เขาเลยไปโจมตีทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดความเสื่อมขึ้น ฉะนั้นการเสื่อมเนี่ยครับ มันไม่ใช่เป็นการบ่งบอกว่าเราเป็นโรคอย่างเดียว มันยังบ่งบอกว่าเราเนี่ยครับมีความชราภาพหรือการแก่ก่อนวัยด้วย ในปัจจุบันนี้มีกระบวนการหนึ่งครับที่เขาเรียกกันว่าการฉีดสเต็มเซลล์ครับ การฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยเขาจะใช้วิธีการดึงเอาตัวเซลล์อ่อนครับในร่างกายของเราเนี่ยจากเลือดมาสกัด แล้วก็ฉีดย้อนกลับมาให้กับร่างกายเราครับ กระบวนการฉีดสเต็มเซลล์ตรงนี้ครับ นอกจากมันจะไปช่วยฟื้นฟูโรคเสื่อมในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันยังทำให้เกิดกระบวนการย้อนวัยให้กับเราได้ด้วยครับ แต่ข้อจำกัดของการฉีดสเต็มเซลล์ก็คือการเข้าถึงครับ เพราะหนึ่งนะครับคนทั่วไปเนี่ยจะไปหาการฉีดสเต็มเซลล์ไม่ง่าย สอง เรื่องราคาครับ การฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวครับ หนึ่งเข็มเนี่ยตกแล้วประมาณ หนึ่งล้านบาทครับ แต่ในปัจจุบันนี้ครับมีการศึกษาวิจัยอันหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยครับศึกษาวิจัยพบว่านะครับร่างกายของมนุษย์เนี่ยที่เราเกิดความชราภาพลงเนี่ยเกิดจากการที่มีเทโลเมียร์นะครับมันหดสั้นลง และเราสามารถยืดนะครับอายุขัยได้โดยการยืดเทโลเมียร์นะครับโดยการกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสครับการวิจัยอันนี้ครับได้รับรางวัลโนเบลนะครับสาขาทางการแพทย์นะครับเมื่อปี สองพันเก้า เลยทีเดียวนะครับโดยการศึกษาตรงนี้ครับได้มีการต่อยอดโดยการใช้สารสกัดบางตัวครับที่เขาไปช่วยเรื่องของชะลอวัยนะครับและทำให้เราเนี่ยย้อนวัยได้โดยการไปกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสแล้วก็ทำให้ตัวเทโลเมียร์ของเราเนี่ยยืดยาวขึ้นได้จริงๆครับลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับฝากเอาไว้นะครับ
จนถึงตอนนี้นะครับน่าจะได้ทราบกันแล้วว่าสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้คนเราแก่ชราลงคืออะไร และได้ทราบด้วยนะครับว่าสารสกัดที่ช่วยชะลอกระบวนการหดสั้นลงของเทโลเมียร์คืออะไรนั่นเอง และในคราวหน้าครับผมจะนำเคล็ดลับรวมไปถึงความรู้ในการดูแลตัวเองมาฝากพวกคุณอีกนะครับยัง